ได้ยินไหมคะ
อันนี้ดังสุดแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นพี่ไม่ได้ยินเสียงเธอ
ดังอีกได้ค่ะ
เออ
มา
อาเชิญมาไป
พร้อมแป๊บนึงนะแม่แต่ว่า
อ่ะ
ค่ะ
พี่ก่อนไม่สามสองอ่ะเธอถามเรื่องที่จะไปแคมป์ NASA นิดนึง
เป็นโครงการนักบินอวกาศไทยค่ะ พอดีผู้ตัวแทนNASAในประเทศไทยพี่กฤษนะคะ เป็นได้เจอกันในงานอีเวนต์แล้วเขาก็เห็นว่าเราสามารถประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้ได้คือเป็นโครงการที่จะมอบทุนให้น้องๆที่เข้ามาสอบเนี่ย ได้ไปค่ายของทาง Space Camp นะคะที่ Huntsville Alabama เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้
อืม
ก็ถือว่าเขาอยาก ผลักดันเรื่องอุตสาหกรรมอวกาศในบ้านเราค่ะ
เอออันนี้คือหน้าที่เราที่ไปที่นู่นคือต้องไปยังไงบ้างไปดูงานหรือว่าไปแบบ
ต้อง ไปทำมาหน้าที่ยังไงอ่ะ
จริงจังกิจกรรม
หน้าที่ของเชอคือไปเข้าแคมป์ค่ะ
ก็คือไปทำกิจกรรมกับเขาเลย
ใช่ไปทำกิจกรรมกับน้องๆที่สอบได้ทุนแล้วหนูเป็น part ของการประชาสัมพันธ์ก็เลยได้รับโอกาสไปเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าจะไปเก็บประสบการณ์ แล้วก็โชคดีที่ทางนู้นอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้ ก็จะมีวิดีโอ
อืม
vlog กลับมาให้กับน้องๆ หรือกับแฟนๆ ได้ชมกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าตรงนู้นเขามีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจที่นู่นแล้วตอนนี้ เทคโนโลยีเขาไปถึงไหนแล้ว เราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือเราสามารถร่วมมืออะไรเพิ่มเติมได้บ้าง ก็รอติดตามกันนะคะ
เออ
หนูกำลังจะไปอีกไม่นานนี้
เออ
จะกลับมาเล่าให้ฟัง
บินเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอันนี้เห็น
วันพฤหัสนี้แล้วค่ะ
รูปแบบ
บอกว่าเธอเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปอเมริกา
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่ไปอเมริกาด้วยค่ะสหรัฐอเมริกา
ตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นกับการนั่งเครื่องบิน 24 ชั่วโมงค่ะ
เออ
เออ
เดินทางน่าจะนานมากเป็นครั้งแรกที่ไปไกลขนาดนี้ด้วยค่ะตอนแรกมัน
ระยะเวลาที่ไปประมาณ
กี่วันนะเชอ
ประมาณ 10 กว่าวันค่ะ 11-12 วันค่ะ
โปรแกรมเยอะไหมคะ
รูปแบบแคมป์ที่โน่นจะเป็นยังไงอะเชอ
โปรแกรมหรือว่า plan ที่เขาจัดให้ก็มี ศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ที่เขามีเก็บจรวดของที่นั่นมีลงสกูบ้าที่หนูทราบ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ ที่เขาใช้กันอยู่ เจอกับ วิศวกรของ NASA ตัวจริงที่เขาเคยทำงานที่อพอลโลโครงการอพอลโลแล้วเขาก็เหมือนตอนนี้เป็นอาจารย์
อืม อืม อืม
อยู่เขาก็เลยแบบมาเจอกับพวกเราค่ะ
อืม
ซึ่งตื่นเต้นมากค่ะ <laughs>
เออ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อยากรู้ เตรียมตัวตอนนี้เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ
ต้องไปศึกษาอะไรอ่านอะไร
อ่านหนังสือเพิ่มเติมค่ะว่าที่นู่นเขามีอะไรบ้างประวัติศาสตร์อวกาศซึ่งมีเอกสารจากทางทีมงานเขาส่งมาให้อ่านอยู่แล้วในระดับหนึ่งตัวเองก็แค่เป็นคนที่สนุกที่จะได้เรียนรู้ แล้วก็ชอบที่จะได้แบบเห็นอะไรใหม่ๆว่าตอนนี้เขาไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าดีใจมากที่มีโอกาสได้ไปแคมป์ในครั้งนี้ค่ะ
อืม
ถามถึงเรื่องงานจ้า plan ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างเชอ
ค่ะ ช่วงนี้เหรอคะก็เกือบทุกวันค่ะดีที่มีการแบ่งตารางเวลามากขึ้นวันไหนที่ทางกองละครหรือกองภาพยนตร์หรือซีรีส์ได้คืนคิวก็จะได้พักค่ะ
ตอนนี้เหมือนแบบว่าแสดงเต็มตัวเนอะเชิญทั้งงานหนังงานอะไรเงี้ยก็คือเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังคงทำงานกับทางวงอยู่ค่ะยังมีการแสดง theater อยู่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดจริงๆเนี่ยหนูก็ยังคงขึ้น theater แล้วก็มาร่วมงานอีเวนต์ต่างๆของทางวงอยู่เสมอค่ะ
เหมือนเชอจะรักทางฝั่งการแสดงไหมตอนนี้เหมือนค่อนข้างจะแบบว่า passion สูง
ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยหนูว่าหนูน่าจะเป็นผลงานที่อยู่ไปได้ยาวๆถ้าเกิดยังมีคนสนใจนะคะฝากด้วยนะคะ <laughs> ทำงานแสดงถ้าเกิดไปตรง character ที่เขาต้องการหรืออายุมากไปกว่านี้คือได้เจอพี่ๆหลายๆท่านที่เขาก็แบบว่า
เออ อืม
อายุมากแล้วแต่เขายังมีบทที่ตรงแล้วแบบเฮ้ยอยากเป็นดีจังเลยหนูแบบอยาก
อืม
keep ทำแบบนี้ไปได้เหมือนกับพี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆที่ได้เจอในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และบทบาทในการเป็นศิลปินของเราล่ะ
ก็เลยแบบ
เป็นยังไง
เชอ
ก็คงถึงจุดหนึ่งหนูก็คงแบบว่าไม่ได้อยู่กับวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า
ก็ดีใจที่ได้ทำงานที่นี่มากๆเพราะที่นี่เปิด BNK48 เปิดโอกาสให้เชอเยอะมากๆจริงๆ
อืม
แล้วก็ยังคงอยู่ support น้องๆอยู่ณปัจจุบันค่ะ
โปรเจกต์กับวงยังจะมีงานให้ทำอยู่ไหมอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยหลายอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็กลับมาก็2เรื่องหนักๆเต็มๆที่ยังคงมีถ่ายทำอยู่แล้วก็มีงานวงด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็วันธรรมดาจะเป็นออกกองวันเสาร์อาทิตย์ก็ออกอีเวนต์ค่ะ
อืม
อืมก็เรียกว่ารับงานสองขาก็คือแบบว่าเต็มและคิว
คือ
ใช่ค่ะ
ใครช่วยดูเวลารับงาน manage งานอะไรเงี้ยเชอ
แล้วตอนนี้เป็นทาง I am 48 นะคะบริษัท I am Independent Artist Management นะคะก็คือเป็นต้นสังกัดของ BNK48 แล้วก็ CGM48 เชอก็เลยให้ทางนี้ดูแลอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ
แล้วมีสลายในไปรับงานอย่างอื่นด้วยไหมเชอ
ติดต่อมาได้นะคะ sales@bnk48.com นะคะ <laughs> สามารถติดต่อมาได้ค่ะ
เออเห็นล่าสุดเหมือนแบบน้องโมบายก็ประกาศจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ Music
เออมิวสิกได้คุยกับน้องไหม
ก็เหมือนเราจะเคยได้ยินมาอยู่บ้างแต่น้องก็ลังเลมานานวันนั้นก็เป็นวันที่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ถึงสิ้นปีนี้
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องหนูเชื่อว่าน้องยังมีผลงานในอนาคตแน่นอนเพราะว่าความสามารถของน้องก็การันตีด้วยรางวัลมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆแล้วก็ฝากมิวสิกด้วยนะคะน้องในอนาคต
อืม อืม
แสดงว่าพูดคุยและปรึกษากันมาตลอดใช่ไหมเชอ
ทุกๆคนเลย ก็มีคุยกันค่ะแต่เราไม่แน่ใจว่าใครจะอย่างไรเมื่อไหร่บ้างค่ะ
อืม เหมือนตัวเชออะอยู่ตั้งแต่วันแรกของ BNK อะไรเงี้ยจนวันนี้แบบว่าเพื่อนๆหลายคนประกาศจบไปอะไรเงี้ยมันใจหายไหมเออ
ใช่ ใจหายโหวงมากเลยค่ะที่จะไม่ได้อยู่แบบ คือมันโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังไม่สามารถมีได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เออ
ใจหาย
อืม
มากจริงๆแต่ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าทุกการพบเจอก็มีการจากลาเนอะและยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนต่อเสมอค่ะ
อืมตัวเชอก็อยู่ยาวๆไป
รอลุ้นกันละกันนะคะ
แพล
<laughs> ยังไม่
นในใจเราเป็นยังไงอะเชอ
ภายในใจอยากจะมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าโอเค โอเคขอบคุณ
โอเคตรงนี้ด้วยนะจ๊ะตรงนี้นะเออหนึ่งสอง
อ่ะเชอก็ไม่ต่อนะลูกหนึ่งสองสาม โอเคค่ะเชอลูก
สองนิ้วค่ะสองนิ้ว
เธอจะไปแคมป์วันไหนนะ
21นี้แล้วค่ะ
21นี้
ค่ะ
อุ้ยก็ใกล้แล้วที่
ใช่ค่ะหนูเสี่ยงมากเลยตอนนี้
กลัวโควิดไม่เจอ เออเจอกลัวโควิดไม่เข้าไปอ่ะ
เขาถอดแมสกันแล้วไม่ค่อยกลัวนะคะ
9 8 6 5 4เชิญกล้องนี้ลูกเชิญกล้องใหญ่นี้
ได้ค่ะ
โอเคค่ะมา
เรียบร้อยค่ะเชิญ
โอเค
เออ โอเคไปขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
เอาปูด้วย